สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งเป็ดน้อย กำลังออก สวยเพิ่นครับ ย่านเพิ่นบ่ออก <laughs> เฮ้ยครับ เอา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 ลูกเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเด้อลูกเด้อ เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งพอเบิ่งหน่วยนี่ให้ เฮ้ยหน่วยนี่ก็บ่ล่ะครับนี่โอ้ย คือสิออกโคบดีเถอะวะ เบิ่งมึงเจาะปากให้จักหน่อย เอาเอาเอา เอา อ้าวบ่เบิดถึงหน่วยเด้อเฮ้ย ไปแก้เพิ่นก็ลีซุบออกมาโลด นั่น ซุ่มนั้นบ่ทันออกครับ หมู่วานนี่บ่ครับ ตื่นขึ้นมากะ แข็งแรงแล้วครับ โอ้ยผุนเบิ่ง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 พอเบิ่ง ผุนครับ โอ้ยโอเคเลยครับ แข็งแรงปึงปังครับ เดี๋ยวสวยจังหน่อยพอสิปรุงเด้อ เออตุ่มลูกให้แข็งแรงก่อน นะครับอยู่ใต้อกผุนครับผุน ว้ายหัวพอบอกไปแว่อยู่ผุนว้า อ้าวเบิ่งโฉมหน้าแม่เพิ่น เออเบ้ยสวยงาม สวยงามมากๆโอ้ยว่าสวยงามเขินสมบ่ ฮะ น่ะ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 โอ้ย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 มันยังคือกินแนวน่ะ ฮะ เบิ่งเบิ่งแม่นี่สาวนางนี่ออกระบ่เบิ่ง โอ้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  ฟักรุ่นกันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับโอ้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 ยังบ่ทันบอกครับโอ้ยห่วยห่วยห่วยมันสิแตกได้ โอ้ยเพิ่นห่วงครับ โอ้ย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 เจ็บเด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพอเบิ่ง เบิ่งหน่วยไม้เบิ่งมันเป็นจังได โอ้ย โอ้โอ้โอ้ห่วงหลายครับโอ้ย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 ห่วย ห่วยห่วยเฮ็ดเป็นตาย้านแท้ว้ายเพิ่นห่วงครับ ฮ่าบ่ว่าไปแล้วเนาะครับเนาะห่วง อ้าวได้เวลาปงแล้วบาดนี่ เพิ่นเอิ้นปงเบิ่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 ง มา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 ไปตากแดดร้อนๆนี่ ไปตากแดดร้อนๆไปตากแดดร้อนๆพอพาไปตากแดดโอ้ยโอ้ยเพิ่นหวงครับเพิ่นหวงเพิ่นหวงเพิ่นย่านเฮาเอาลูกเพิ่นไป ไปหากินลูกบาดนี่เบิดเวลาแล้วเบิดเวลาอยู่ห้างแล้วเบิดเวลาอยู่ห้างแล้ว ถึงเวลาแล้วบาดนี่ครับ มามาลูกมา ว้าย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  มามามาลูกมา พอพาไปพอพาไปเนาะพอพาไป อยู่นี่ละอยู่นี่ละบ่ได้ไปเอาไปทางไหน โอ้ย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  เพิ่นหวงครับบางที บ่อยากให้เอาไป เบิ่งครบแล้วยัง จักตัว หนึ่ง สอง สามสี่เก้าตัวครับเก้าตัวเก้าตัว ไปลูกไปพอพาไปบาทนี่ เอิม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  เอิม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  เอิม ลูกมามาหาลูกมาหาลูกมาเอาลูกมาเอาลูก เอาเอาสิไปใส่บาทนี่ ไปยังสั่น บ่ทันถึงเวลาปงผมบอก ไปสั่นตัว อาหารพอกระเตรียมไว้ให้ดู หาแม่เด้อลูกเด้อหาแม่หาแม่หาแม่ตากแดดแต่เช้า ไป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  หาแม่หาแม่เร็ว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 ตากแดดแต่เช้าลูก ตากแดดแต่เช้า ไปลูกไป นี่ตากแดด เก้าตัวครับทั้งเบิด นี่เก้าตัว ไปแม่เราไปหาแม่ โอ้ยรถที่เรียนมาหาพ่อโอ้ยโอ้ย พูนครับพี่น้องลูกไปพุ่นบ้านนี่ พอทันถึงเวลาเพิ่นบ่เหอครับ โอ้รุนแรงนี้จากลูกพูดสิไปหั่งหมองเก่าพุ่นครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ได้บ่ได้แนวนี่ตัว <laughs> ต้องเอาไปคืนเพิ่น โอ้ยพี่น้องต้องได้เอาลูกเพิ่นนำคืนไปบ้านนี่ คืนไปเพิ่น ฮะ มันเป็นแนวนั้น พุ่นพี่น้องเอ้ยอยู่หั่งพุ่นคือเก่า เอาสั่น มันเป็นจังสั่นเหรอไปไปไปลูกไปสั่นเขาไปหาแม่ โอ้ยไป ไปหาแม่ โอ้ย โอ้เพิ่นนี่บ่ยอมด้วย บ่ถึงเวลาเพิ่นนี่บ่ยอม มาใจเด็ดเถอะ แล่นนี่ปลาลูกเลย โอ้ย ก็จือเด้อพี่น้อง <laughs> พอเพิ่นบอกเมื่อวานนี่ครับ ตื่นเช้ามาผมก็มาเบิ่งเพิ่นก็รู้สึกว่าแข็งแรงก็สิเอาปงนะครับ ว่าให้เพิ่นไปตากแดดให้แข็งแรงไวๆว่าซั่นบ่แม่นซะเด้ครับพอจือพอจือพอจือ นั่นครับ เขาไปอยู่คือเก่าแล้ว โอ้ย ผมเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้เด้อครับ ปกติปงแล้วก็มีตั้งแต่ครับแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นเนาะครับเนาะ พ่อแม่เพิ่นบอกว่าปงไก่แน่เพิ่นว่า มันหลุบ่คือไก่ซะละเด้ <laughs> ว้ายพี่น้องหลุบ่คือไก่ซะละเด้ พ่อจือเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็บ่เคยปงเป็ดจักเถื่อปงแต่ไก่ เอาสั่นถึงเวลาจังออกไป ก็สร้างบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันเป็ดมันอยู่ต่ำๆมันก็สิย่างออกไปได้ตัวมันบ่คือไก่ นี่เจแม่นขี้หลายครับ ก็ย้อนพ่อแม่เพิ่นบ่บอกปงเป็ดจักเทื่อบอกปงแต่ไก่ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่เจแม่นเป็นตาหน่ายคักเด้อบาดนี้ กันนี้ครับรุ่นล่าสุดที่ให้ไก่ฟักในห้าตัวครับ ในห้าตัวบ่ให้เพิ่นฟักหลายครับ เป็นรุ่นทดสอบทดลองครับ สิเฮ็ดจังไดมันสิฟักได้แต่เป็ดแม่ บ่ให้มีเป็ดผู้แต่ก็ยังเฮ็ดบ่ได้ครับ <laughs> ยังเฮ็ดบ่ได้ครับผู้ใดมีความสามารถก็บอกแหน่เด้อครับว่าเฮ็ดจังใดเลือกไข่แบบใด จังซี่นะครับทำนองนี้ล่ะครับผม นี่ครับหลังจากเพิ่นออกจากไข่ได้ประมาณสิบกว่ามื้อครับ เพิ่นก็โอเคแล้วครับ แต่ว่านี่มีสามรุ่นครับเพิ่นช่วยกันเลี้ยงครับ มีอยู่สามรุ่นครับ นะครับน้อยๆสามตัวครับออกรุ่นนะครับ ก็รู้สึกว่าแข็งแรงครับ หากินดีครับพ่อแม่เพิ่นพาไปครับ บอกก่อนครับ สำหรับเป็ดน้อยนั่นก็คือเป็ดอีเหลียงครับ อันนี้ก็คือแม่แม่ฟักครับ เป็ดเทศเฮาธรรมดาครับ ให้เพิ่นฟักแล้วให้เพิ่นช่วยเลี้ยง แบบธรรมชาติ เพิ่นสิได้หากินเป็นเอง โดยที่บ่เปลืองเฮาปานใดครับ แต่ว่าจังไดก็ต้องได้ให้ได้กินครับ ถึงเพิ่นสิหากินเองเฮาก็ต้องเสริมเพิ่นมั่งครับ นั่นก็คืออีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นก่อนรุ่นนี้ครับ อันนั้นแปดโต ครับสำหรับซุ่มนี้ก็เป็นรุ่นแรกครับที่ให้แม่ไก่ฟักให้ ก็โอเคครับ ไก่สิไข่แล้วครับ อีกบ่เกินอาทิตย์ อาทิตย์หน้านี่ครับน่าจะไข่ พอเพิ่นครบอายุ สี่เดือนยี่สิบวันแล้วครับ นะเพิ่นติดสัตว์ได้ครับนะ อีกบ่เฮิงกับไข่ ครับก็มีทั้งเป็ดผูเป็ดแม่นะครับ อันนี้น้ำก็รู้สึกว่าสิใส่บ่ได้แล้วครับเพราะว่าเบิดหน้าฝนเนาะ สิเตรียมสูบออกมาเปลี่ยนครับไล่น้ำเก่าออกไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่ให้กำลังใจ ติดตามซอยให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆครับผม